โอ้ส้มโอปีนี้ดกมากๆค่ะทุกคนค่ะเนี่ยโอ้โห เรียกว่า มุมไหนกิ่งไหนก็มีแต่ส้มโอกันทั้งนั้นอย่างนี้เลยทุกคน โอ้เพียบุกกันอย่างนี้เลยค่ะ ต้องจัดการแล้วค่ะเพื่อนๆดู เพียบเลย โอ้นี่ก็ผลจากการตัดแต่งกิ่งค่ะทุกคน เลย เห็นแมลงเห็นเพลี้ยนะจ๊ะอย่าปล่อยไว้ค่ะพ่นไปที่หัวเขาเลยค่ะบนใบใต้ใบนะคะแล้วก็ทางดินด้วยนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะอู้เคลแตกกอเป็นพุ่มสวยมะเขือไม่ก้อยไม่งามนี่เพื่อนๆเนี่ย
สวยค่ะ
โอ้เราเจอแมลงแล้วค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
โอ้มดดำมดแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่มากทุกคนฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ติดดอกแล้วนะคะดอกไม่สลัดหลุดร่วงค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยว้าวสูตรนี้เลยค่ะฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะในการกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมสูตรนี้ยังเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะใช้แล้วพืชผักงามยกสวนจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
ไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะท่านไหนนะคะปลูกบอนสีค่ะอยากให้บอนสีโตเร็วแตกกอเป็นพุ่มสวยสดสีใสนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักจ้าหัวใจของงานนะคะนี่นะคะคุณจ๋าเป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟ three in one นะคะหนึ่งซองนะคะค่ะต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะอันดับต่อไปค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะผงชูรสนะคะแล้วก็เกลือนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะหอยทากน้ำซาวข้าวนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีพืชใบเขียวใบใหญ่แตกกอเป็นพุ่มสวยจ้า
แรกนะคะเพื่อนใส่น้ำสะอาดได้เลยนะคะเพื่อนท่านไหนเนาะมีน้ำซาวข้าวนะคะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ
หนึ่งลิตรนะคะถึงสองลิตรนะคะ
อ่านี่เลยค่ะเป็นกาแฟ three in one นะคะเพื่อนท่านไหนมีกากกาแฟหรือกาแฟดำล้วนๆนะคะใช้ได้เช่นกันนะคะในกาแฟนะคะมีไนโตรเจนสูงนะคะการเจริญเติบโตเร่งรากได้เป็นอย่างดีนะคะแถมยังเร่งสีนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้กุหลาบนะคะหรือน้องบอนสีค่ะนี่ระเบิดรากระเบิดหัวสีแบบง่ายๆนะคะกาแฟเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ระเบิด ด้วย
กาแฟค่ะเขาจะมีกลิ่นที่มดหนอนแมลงเพลี้ยไม่ชอบนะลงไปเลยค่ะกาแฟ three in one ค่ะหนึ่งซองค่ะเพื่อนๆมดหนอนแมลงไม่ชอบโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีนะเร่งรากระเบิดสีระเบิดหัวกันอย่างง่ายๆเลยค่ะกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะต้นอวบค่ะบอนสีนะคะแต่กอเป็นพุ่มสวยนะคะต้นไม้พืชผักแข็งแรงค่ะนะคะใส่ลงไปเลยจ้า
โมโน นะคะ น้อง ถอน ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะเกลือลงไปนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกไม้ผลไม้ผลค่ะหนูชิมแล้วรสชาติจืดๆค่ะแม่ก้อยใช้สิ่งนี้เลยค่ะเกลือค่ะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้อยู่หมัดมากๆใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ เป็นน้ำยาล้างจานเลยนะคะ
นี่ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดนะคะหอยทากได้อย่างอยู่หมัดเลยค่ะเราใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆไข่หนึ่งฟองเลยค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะเพื่อนๆค่ะนี่
เจ้า
เปลือกค่ะขยำใส่ลงไปเลยค่ะต้นไม้ของใครนะคะติดดอกแล้วนะคะดอกสลัดหลุดร่วงตลอดเลยค่ะแม่ก้อยเปลือกไข่เลยค่ะเพื่อนจ๋าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนจ๋าเราก็แพ็คใส่ขวดเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถตากแดดได้เลยนะพอตากแดดสักประมาณเดือนหนึ่งนะคะเขาจะกลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยค่ะคือจะแดงสวยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะตาการใช้นะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะเราใช้นะคะหัวเชื้อสูตรนี้เลยค่ะครึ่งแก้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยมลนะคะผสมต่อน้ำนะคะหนึ่งลิตรค่ะเพื่อนๆเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลเร่งเขียวกันแบบง่ายๆมดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้า เสร็จแล้วจ้ามาดูวิธีใช้เลยค่ะ
โอ้โหทุกคนหนอนผีเสื้อค่ะมากัดนะคะใบมะกรูดของแม่ก้อยเป็นรูหมดแล้วแล้วก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยจ้า กำจัดหนอนผีเสื้อแก้อาการพืชใบหงิกงอ โอ้ใบแมงลักของแม่ก้อยใบหงิกใบกูดหมดแล้วค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะสูตรนี้เราใช้หนึ่งแก้วต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะไปราดรถหรือจะฉีดพ่นตามสะดวกเลยนะคะเราจะใช้ทุก สองสาม วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะ มดแมลงเยอะค่ะแม่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ และสำคัญต้องใส่สิ่งนี้ด้วยนะคะน้ำยาล้างจานสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ไปราดรถเลยค่ะ
รักกุหลาบนะคะสูตรนี้ไม่ควรพลาดค่ะไล่เพลี้ยไฟ ไล่แดงได้เป็นอย่างดีนะคะ กุหลาบเขาจะเจอลายแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าจะทำให้กุหลาบของเพื่อนๆนะคะไม่ออกดอกนะสูตรนี้นะจะกระตุ้นนะคะการแตกยอดแตกใบใหม่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพ่นเลยจะหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าพรวนดินที่โคนต้นด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ผลงานค่ะยอดใหม่พืชภาพเป็นอย่างนี้เลย พ่นเลยค่ะกินใบค่ะใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะอู้เคลแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆ พ่นเลยค่ะที่เขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะดินด้วยค่ะเพื่อนๆอยากให้เขาต้นใหญ่ๆเนาะในเข่งอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใหญ่จริงใหญ่จริงค่ะทุกคนพ่นเลย อู้น้องสวยมาก ว้าวอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกคนนี่กล้วยไม้นะคะ เร่งการออกดอกเยอะออกดอกตึมได้เป็นอย่างดีค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เอารถไปที่วัสดุปลูกเลยค่ะเพื่อนๆว้าวสวยจังเลย
ใครปลูกพริกไปแล้วไม่ติดดอกออกผลหรือติดดอกออกผลน้อยมาก ใช้สูตรนี้เลยค่ะ เรียกดอกเรียกผล รวดเร็วทันใจนะคะ เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลย ฉีดพ่นไปที่บนใบใต้ใบนะคะ
โอ้ส้มโอค่ะ เจอหนอนชอนใบค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูยอดก็เริ่มมีมดมีแมลงมากัดแล้วค่ะแล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะ เสริมเป็นภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้พืชผักของเราค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลย โอ้ตัววันตัวคืนเลยค่ะ ดาวเรืองกุ้ยช่ายโอ้ ฉีดพ่นเลยกำจัดแมลง รักษาใบรักษายอด พืชใบสีเขียวเข้มใบใหญ่ เห็นไหมคะเนี่ยสวยมากทำยังไงจะใบใหญ่สวยอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆที่ปลูกกะเพราโหระพานะคะ เห็นดอกไหมคะเพื่อนๆก็เด็ดทิ้งเลยทุกคนเนี่ยเคล็ดลับเลย นี่ โอ้ สวยจริงสวยจริงงามจริง เราก็ราดรดค่ะอารมณ์ฉีดพ่นค่ะตามสะดวกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้หอมแดงค่ะโตเร็วค่ะ บำรุงการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี รดให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้หอมแดงงามมาก โอ้ ต้นแข็งแรงมากๆเลยค่ะปลูกทีไรก็ได้กินตลอดค่ะเพื่อนๆค่ะ แก้อาการพริกใบหงิกใบงอนะคะฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะเพื่อนจ๋ากำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะนี่อาการอย่างเงี้ยนะ การเชื้อราค่ะทุกคนเห็นอย่างนี้ก็เด็ด เด็ดทิ้งเลยค่ะทุกคนเด็ดออกไปเลย ฉีดพ่นเลย อืม โอ้นี่ก็ผลจากการตัดแต่งกิ่งค่ะทุกคนโอ้ฉีดพ่นเลย ออกดอกดีมากๆโอ้โห ดกทุกยอดดกทุกช่อค่ะเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ฉีดพ่นที่ดอกฉีดพ่นที่ใต้ใบด้วยนะคะ สูตรนี้ต้นกล้าผักเล็กๆใช้ได้ไหมคะแม่ก้อยขายใช้ได้เลยค่ะ โอ้ดูดู กวางตุ้งค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัด มดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยดำอย่างนี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นทั้งต้นเลยค่ะ โอ้เยอะจริงๆดูเป็นจนเป็นคราบดำๆเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบนะคะ แล้วก็เน้นราดรดทางดินด้วยนะคะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เห็นมดเห็นแมลง ต้นไม้ไม่งามทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ